สวัสดีครับ Parkku Log ครับ มาลองสักหน่อยสิ อย่า easy สิ มันต้อง normal ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ภาคสามตายยับยับ ภาคนี้ก็น่าจะตายเหมือนกัน อย่า <laughs> บอกแล้ว ช่องนี้มาพอผมเล่นอย่างเดียว ไม่มีแปล แปลมั่วด้วย ไม่อ่านไฟล์ด้วย เกมนี้
A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City.
ไม่ต้อง ก็ได้มั้งคนรู้กันทั้งโลกแล้ว ภาคเก่า เนี่ย
It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-virus, a mutagenic toxin created by the international enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments.
ลอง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 มาเล่นด้วยตัวเองดูนะ
The Raccoon City Police Department's Special STARS Unit immediately began investigation in the affair.
ในตอนที่ ไปบุกภาคแรก แล้วก็ระเบิด
The case was apparently closed, thanks to the efforts of STARS members Chris Redfield and Jill Valentine.
หนีออกมาได้ จิลวาเลนไทน์
But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished.
ช่องอื่นเขาเล่นเก่งกว่าผมนะ บอกก่อนเลย ช่องอื่นเขาเล่นเก่งกว่าผมแน่นอน เพราะว่าผมไม่น่ารอด Raccoon City อยากได้เนื้อเรื่องไปช่องอื่น อยากดูตายเถื่อนๆมาช่องนี้นะครับ <laughs> ตายแน่นอน ตายแน่นอน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ตายแน่นอน ว้าว กางเกงแดง แรงสามเท่า
<sighs> I'm finally here.
ในถึงก็มาสักที ภาพไม่สวย ไม่ได้เน้นภาพสวย เน้น gameplay เออ
Guy's a maniac.
ไอ้บ้านั่น
Why'd he bite me?
ทำอะไรข้าวะ อ้าว สวัสดีค่ะ
Hello? Is anyone here?
เออ มีใครได้ยินไหม
Hello?
อ้าว สวัสดีค่ะ
Uh,
เอิ่ม
hello?
สวัสดีค่ะ
Look, I'm sorry I bothered you, okay?
เออขอขอโทษทีนะคะ ที่ไม่อยากจะกวนนะคะ
Just don't come any closer.
อย่า อย่าเข้ามาใกล้นะคะ
Are you listening?
ได้ยินใช่ไหมเนี่ย ฟังฉันอยู่หรือเปล่า สิ่งที่ถูกต้องก็คือการหนี
Oh! Wait!
อย่ายิงฉันนะ
Don't shoot!
Down!
หมอบลง
We can't stay out here. Head to the police station.
ออกไปจากที่ นี่กันเถอะ
It'll be a lot safer.
เราไป ที่สถานีตำรวจกัน
No.
ลีออนรอ
There!
คันนั้น
Buckle up.
Okay. What's going on?
ยังไงกัน เนี่ย
I arrived in town and the whole place went insane.
Great! The radio's out.
เยี่ยมเลย
You're a cop, right?
วิทยุ เจ๋ง คุณเป็นตำรวจใช่ไหมใช่
Yeah, first day on the job.
วันแรกกันละ
Great, huh? Name's Leon Kennedy.
งานยากแล้ว ผม ชื่อ
Nice to meet you.
ลีออนเอสเคนเนดี
Mine's Claire, Claire Redfield.
ฉันแคลร์ แคลร์ สนามแดง
I came to find my brother Chris.
ฉันมาตามหาพี่ชายชื่อคริส
Hey, could you open the glove box?
เฮ้ย
Sure.
ลองดูในกล่องหน้ารถสิ
There's a gun inside.
มี ปืนอยู่
Better take it with you.
อือหือ
No!
ให้ตายสิ
Get
อือหือ โตเกียวดิฟ
Hang on!
เกาะไว้ อือหือ
You okay?
เป็นไงบ้าง
Still in one piece.
ก็ยังไม่ตาย ครบสามสอง
Hey,
เฮ้ย
that maniac's gonna ram us!
ลงรถสิ เจ้ cutscene ที่ผมไม่ได้เห็นมานานด้วยตนเองด้วยการเล่นของไอ้ หนุ่มหล่อระเบิด <laughs> เท่ระเบิดก็เขานี่แหละ
Claire!
แคลร์ ลีออน
Leon!
I'm okay.
ฉันไม่เป็นไร
Head to the station. I'll meet you there.
มุ่งไปที่สถานีเลย โอเค
Okay.
ผมจะไปเอาปืนโคจุดสี่ห้าเอไม่ใช่จุดสี่ห้าไม่ใช่ลูกเก้า ไปเอาปืนลูกโม่นะ ไม่มี no damage อย่าถามหา no damage จากผม ผมไม่รอดแน่นอน จุดเริ่มต้นของฝันร้าย อืม ว่าแล้ว บอกว่า no damage ไม่เคย no damage ผมอะ ลบไอ้ตัวนั้น นี่ดิฟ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 ไปละไปแล้วไปแล้ว ไม่ไม่ อื้อหือ ภาพสุดยอดมาก เหลี่ยมจัด
Freeze!
หยุดเดี๋ยวนี้ เธอเป็นใคร
Who are you? What are you doing here?
มาที่นี่ได้ไง
Don't shoot!
อย่ายิง
I'm a human!
ผมเป็น หนู หนูเป็นคนค่ะ โอ้ sorry
Ooh,
ผมเน้นเร็วนะภาพมันจะแตกๆหน่อย
sorry about that, babe.
คนอื่นอาจจะภาพสวย แต่ผมไม่อะ
I thought you were one of them.
What's going on in this town?
เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยัง ไง
Hold on. Got no clue, darling. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies.
ฉันก็ไม่รู้เหมือน กัน เกิดการแพร่เชื้อในเมืองนี้นะ โอเค อยู่ดีๆก็คิดถึง ผมก็เลยจับมาเล่นซะหน่อย ตอนนี้กระสุนผมมีอยู่สิบสาม อ่า โดนแดกไปเรียบร้อย ก็จะไปเอาปืน ไม่เอาไปกลับเข้าไปหรอก ที่จริงก็อยากเก็บของกันแหละ กระสุนนี่มีน้อยๆอยู่ อ่า โอเค กลับ มันตั้ง auto aim ได้ นี่ไม่ได้กินหนูหรอกแม่ อันแน่ มันตั้ง auto aim ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งแล้วกัน อะชึบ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  อื้อหือ ขาเป็นปล้องๆเลย ผมว่าผมน่าจะเคลียร์นะ สำหรับแคลร์นะ แต่ลีออนไม่รู้ กูว่าแล้ว อ้วกใส่กู ไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นกูซะแล้ว เล่นกูซะแล้ว เลาะเลยสาวขาเลาะ ทุกทีกูก็ไม่โดนกัดนะตรงนี้ ธรรมดา อ่า อิ่มอร่อย บุฟเฟ่ อร่อยไหม ไปละ ไปละ เรากลับไปเอาไอ้นี่ได้นะ เตะหัวแม่ง เตะเลย ตุกหัวหลุด ไม่อะ ผมว่าไม่น่ารอด ยอม ไม่ได้ เราไม่เก็บของ ถ้าเราเก็บของเรา เรายิงได้หมดเลย เออ ยิงจริง ยิง ยิงได้ทั้งไอ้นี่เลย เน่เน่ยะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บกระสุนแล้วมาสอยหัวนึง ดูซิว่าผมจะทำไอ้นี่ผ่านไหม มันต้องได้สิ ล็อกแล้วนะ โอเค รออยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวไปหากระสุนก่อน เดี๋ยวจะมาสอยหัวมัน บอกเลย ผมไม่ใช่คนเล่น no damage และผมก็ไม่ใช่ speedrun แต่สิ่งที่ผมเป็นก็คือ ขายผ้าเอาหน้ารอดอย่างเดียวจ้า มันมีของอยู่ตรงนี้หนึ่งช็อตในใช้ได้ ลีออนเองลำบากแน่ ฉันจะเก็บยาทุกอย่างใช้ จำบ่ผิดแบลดจะใจอยู่ประมาณสองแม็ก อืม สถานีตำรวจเมืองแรคคูดซิตี้ แคลร์ไม่เท่าไหร่ ของแท้มันอยู่กับลีออน กระสุน สามสิบนัด เสร็จปุ๊บเราก็ ไปลุยกับแบดก่อน แล้วเราค่อยกลับมานะจ๊ะ กระสุนไม่มีไม่เป็นไรค่ะ โดนกัดยังไม่ตายค่ะ ขออย่างเดียวอย่าใช้ยา ไอ้สเปรย์อะผ้านี้นับนับสเปรย์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ต้องอ้อม เฮ้ยไม่อ้อมดิ จะอ้อมทำไม ก็เห็นเห็นกันอยู่อะ มันจะมีระบบ auto aim นะ ผมตั้งค่าเลย ลืมใส่ปืน หึ ทำไมไม่ได้ กดไม่ติด แล้วก็กระสุน Infinity ที่ใช้ได้แต่เวอร์ชั่น กัดเจ็บด้วยนะ รอมันลุกขึ้นมาก่อน ยอมเสียหนึ่งนัด ไม่ใกล้มันเป็นดีที่สุดจ้า ปืนที่แรงที่สุดในเกม ไม่ใช่ Special Key นี่ได้แล้วนะ โอเค ไปกันต่อ อย่าตายก็แล้วกัน ก่อนที่จะได้ใช้มัน เก็บ ไม่ใส่เสื้ออื่นนะ จะใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้แหละ โอเค เราจะไปหา คนนี้ เอ
Uh,
อ ลุง
Hang in there.
อะไรเนี่ย
Are you the only officer left in the building?
พนักท่าน
Who are you?
เป็นใครเหรอ
Claire.
แคลร์แคลร์เรดฟิลด์
Claire Redfield. I'm looking for my brother Chris.
มาตามหาคริสน่ะ พี่ ชายหนู
We lost contact with him
เราติดต่อไม่ได้
over ten days ago.
เมื่อประมาณสิบวันก่อน
Chris, Jill Berry.
คริสจิลเบอรี่
Every last STARS team member has disappeared.
กลุ่มสุดท้ายของหน่วยสตาร์
We should have listened to them.
เราน่าจะเชื่อเขา
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
About two months ago,
ประมาณสองเดือน ก่อน
there was this incident
มีเกิดอุบัติเหตุ
involving these zombie-like
ซอมบี้
creatures in a mansion located in the outskirts of this city.
กลายพันธุ์ เข้ามาในเมือง คริส
Chris and the other STARS members
แล้วกลุ่มสตาร์
discovered that Umbrella
สำรวจเกี่ยวกับแอมเบล่า
was behind everything, at the risk of their own lives.
ว่าเกิด อะไรขึ้น
But no one
ไม่มีใคร เลย มีใครรอด
believed them.
เอื้อ
Uh,
Are you okay?
เป็นไงบ้าง โอ๊ยไหวไหม
don't worry about me.
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
Just rescue the survivors in the other rooms.
เอา ออกไปจากห้องนี้ซะ
Here,
นี่
take this key card.
คีย์การ์ด
You should be able to unlock the doors in the hall with this.
เอาไว้ ปลดล็อกประตู
Now go.
ไปเถอะ
But...
แต่ว่า
Just go.
ไปซะ
Okay.
ได้เลย
Just hang in there. I'll be back soon.
รอ อยู่นี่นะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ แล้วก็ล็อกประตูได้เอง สุดยอดมาก ลุกไวมาก เอาเถอะ เกมสมัยนั้น อย่าไปอะไรกับมันมาก เด้ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีแมปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มี นั่นมาภาคสามหรือเปล่า It's locked key card yeah เก็บ ตอนนี้ก็สรรหากระสุนอย่างเดียวแล้วจ้ะ เกมนี้เอะอะไรก็ปวดท้องนะจ๊ะ ไฟล์อะไรไม่รู้ Police Memory สองสองสามหก เป็นไออันนั้นแหละ อ้าว สวัสดีตกโต ตกโตหลวง อืม เก็บ หัวหลุดซะขนาดนี้ นี่ บอกแล้ว หนึ่งแม็กก็ยังดี ตกโตหลวง ตกโตหลวง อ่า อร่อย วิ่งสิ โดนจิ้มจุ่มไปทีหนึ่ง คิดว่าฉันกลัวเหรอ ฉันไม่เคยกลัวแกอยู่แล้ว อย่าวิ่งตั้งแต่แรก ถ้าวิ่งแต่แรกก็เดินหนักกว่านี้ มันจะกระโดดใส่ หรือเปล่าวะ อ่ะ ห้องนี้ ขอให้มีกระสุน ตอนนี้กระสุนเราเหลือน้อยมาก ไปยิงแบลดอยู่ มี มีคุ้นๆเหมือนมีไฟล์อะไรสักอย่าง ใช่ไหม Operator Report ไม่รู้ ผมไม่ได้ถนัดขนาดนั้น มีกระสุนหรือเปล่าวะ ไม่มีเลยเหรอ ถ้าเป็นลีออนจะมีลูกซองอยู่ตรงนี้ โอเค ไม่มีก็ไปต่อ กระสุนมีแม็กเดียว ไหวไหมเนี่ย ต้องไหวสิ ผมจะหลงหลงหน่อยนะ ไม่หน่อยอะ เยอะเลยแหละ จุดไหนที่มาบ่อยก็จะเคลียร์ให้หมด สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นแม็ก หนึ่ง สอง โอ้โห มี มีหลอน มีแน่ แน่ แน่ เตะหัวหลุด ยังไม่ตายก็แถมสักเม็ด แถมสักเม็ด โอเค มียา มียาก็ใช้สิ ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน โอเค จะได้ปืนใหม่ ชึบ วิ่งเลย เปิดประตู ไม่ ต้องเปลี่ยนชุดนะถึงจะได้ปืนนะ เปลี่ยนชุดก่อน เสื้อลายไฟ เสื้อลายไฟ ได้ปืนเก่ามาหนึ่งกระบอก เก็บ เปลี่ยนคืนสิ จะใส่ชุดแดง สาวชุดแดงแห่งเมืองสุพรรณ ไม่ใช่นะมันสาวสุดแตง มีดไม่ได้ใช้เก็บ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น คนที่เล่นเก่งขนาดนั้นได้ บนโลกนี้มันมีแหละ Operator Part สอง โอเค เช็ค ปืนลูกโม่โค เอส เอส เอ เกมนี้ไม่รู้ชื่อจริงปืน อย่าถามผมเลย ไปต่อดีกว่า ผมมีลูกโม่ เดี๋ยวปืนเราจะมีเยอะขึ้น หลังจากนั้นพอเรามีตัวเลือกเยอะขึ้น มันก็จะสนุกขึ้น กระสุนเหลือๆ เกมภาคนี้ ไปฟังของ Gaming Dose หรือ Gaming Dose บอกเลยว่า จริง ถ้าสำ- สำรวจดีๆ มีกระสุนเหลือใช้ยันจบเกมอะ พอๆกับภาคสามอะ ภาคสามถ้าเล่นดีจริงๆอะ กระสุนเหลือ แต่รีเมคไม่นับนะ รีเมคยากอยู่ ไปดูได้ ผมเล่นไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นไปถึงห้องหน่วยสตาร์นะ แล้วผมก็จะตัดจบคลิปนี้ก่อน ผมก็จะเล่นต่อไปเลยแหละ แป๊บเดียวเองเกมเนี้ย น่าจะเล่นแคลร์ก่อนให้จบ ลีออนค่อยว่ากัน ชึบ เราต้องกลับออกไปอยู่ใช่ไหม ไม่รู้ ก็เอาไปก่อนแล้วกัน ผมจะเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ ผมไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้น ไม่หมายถึงว่าเวลาที่แบบ ยังไงอะ โอเค ไปเลย โอเค ขอเคลียร์ของก่อนนะ โอ้ Grenade Launcher เอ็ม เจ็ดเก้า ตรงนั้นมีกระเป๋ายา เราจะไม่พูดถึงมัน อ้าว นี่คือ คริสเตอรี่ วันที่แปด อืม การแพร่เชื้อ ตั้งแต่วันที่แปด อย่าบอกแค่นะว่าเราไปยุโรป อืม นั่นแหละ แค่นั้นแหละ Unicorn Murder สองพี่น้องชอบเพลงวงนี้มาก โอเคครับ เราสามารถไปไอ้อย่างก็กดสำรวจโต๊ะเวสเกอร์กี่เตือก็จะได้ไอ้ ไอ้สามสิบ จะได้ โอเค ผมตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ ไม่ ก็ใช่แหละ เดี๋ยวก็ผมเล่นต่ออยู่แล้ว มันยาวไป